สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมเหรียญห้าบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญห้าบาทปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนั้นนะครับเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับเพื่อนๆและก็ผลิตมาจากสองเนื้อโลหะด้วยกันนะครับก็คือคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ง่ายนะครับให้สังเกตด้านข้างนะครับขอบนอกด้านข้างบริเวณเฟืองจักรของเหรียญนะครับจะมีสีเงินครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นสีทองแดงอีกครึ่งหนึ่งนะครับสังเกตได้ง่ายนะครับ ส่วนด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นพระบรมฉาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่เก้า และก็ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เหรียญห้าบาทปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบนั้นนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับได้สอบถามเข้ามาว่าทำไม ถึงมีราคาสูง เพราะ เหรียญห้าบาทปีสี่สิบนั้นนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตในจำนวนน้อย ผลิตแค่เพียง หนึ่งหมื่น กับอีกหกร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ ในช่วงนั้นประเทศไทยของเรานะครับได้มี เหตุการณ์สำคัญขึ้นในประเทศไทยนั่นก็คือ วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับหรือสภาวะฟองสบู่แตกนั่นเองนะครับ โดยขณะนั้นค่าเงินบาทของไทยเราได้อ่อนค่า พุ่งทะยานสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับและก็อ่อนค่าสูงสุด ห้าสิบหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็คือต้นปีสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับจากเดิมที่ฟิตไว้ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทต่อ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ และก็พอ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ด้วยจำนวนของเหรียญที่ผลิตน้อยนั่นเองนะครับประกอบกับเรื่องราวสภาวะในช่วงนั้นเองนะครับ ยิ่งทำให้เหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาในตัวของมันเอง สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะไปซื้อของนะครับถ้ามีเหรียญห้าบาทในมือนะครับให้ชำเลืองมองนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่แน่นะครับเหรียญห้าบาทในมือของท่านนะครับอาจจะ เพิ่มมูลค่าขึ้นเป็นหลายพันบาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณ สวัสดีครับ